สบายดีคลิปนี้เราใจะให้แฟนคลับมาหับสมกับคณะอาจารย์และพร้อมด้วยนักศึกษาปริญญาโทรปริญญาเอกทั้งฝั่งไทยโดยเฉพาะแมนมหาวิทยาลายัยราชภัฏสกลนครประเทศไทยและนักศึกษาไทยและก็มีนักศึกษาลาวที่ได้เข้าไปเรียนต่ออยู่มหาวิทยาลายัยราชภัฏได้มีโอกาสข้ามมาฟัง ประเทศลาวก็คือแข่งคำมวลที่ได้มาห่วมกิจกรรมมาการแลกเปลี่ยนบทเรียนและในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ก็มีหลายกิจกรรมเหตุรวมกันโดยเฉพาะเมนได้มีการโมบเครื่องของและก็มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนบทเรียนมีเวิร์กช็อปอยู่ ได้ข้ามด่านจากนกครพนมท่าแขกแข่งขมวนเป็นที่เยบห้อยแล้วก็ได้เดินทางต่อออกจากเมืองท่าแขกไปผ่านเมืองมหาไซแล้วไปสุ่มน้ำเทินสองหรือว่าเขื่อนไปฝ้าน้ำเทินสองซึ่งเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศลาวก็ได้มีทีมงานคณะหับต้อนจากคณะวิชาการของพนักงานน้ำเทินสอง ในขณะที่เยี่ยมชมจุดสำคัญต่างๆทีมงานครูอาจารย์และนักศึกษาก็ได้มีการสอบถามข้อมูลต่อกับการไปเยี่ยมยามครั้งนี้ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ที่ดีที่มีความแลกเปลี่ยนบทเรียนและการสอบถามของนักศึกษาและผู้หับต้อนก็ได้มีการอธิบายให้แก่นักศึกษาหรือว่าคณะอาจารย์มาครั้งนี้อย่างเบิกบานมวนซื่น พร้อมทางได้ความรู้ถึงการส่วยเหลือพัฒนาชุมชนและกะ็มีการสร้างกระแสไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าขายสู่ทั้งภายในและต่างประเทศโดยสปอร์แมนประเทศไทย นอกจากนั้นทางคณะศึกษาและครูอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชพัฏสกลนครประเทศไทยก็ได้มีน้ำใจช่วยเหลือแก่โฮงเฮียนยูเขตหาังไก่สอกลีกของเมืองหน้าไกา่แข็งขมวนโดยเฉพาะเมีนได้มอบเครื่องของที่เป็นการลินกีฬาและกะเครื่องนุ่งห่มให้แก่นักเฮียนของโฮงเฮียนศบอ่อนบัวมาพลสว่างนองบัวสาธิต บกคอนแก่นนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือสร้างมิตรภาพและสร้างแห่งบันดาลใจให้นักเรียนและครูอาจารย์ได้มีกําลังใจหรือว่าปลุกระดมให้นักเรียนมีความห้าวหันโตครับการเรียนและการสิทสอนอยู่ในโรงเรียนและก็ยังเป็นมิตรภาพอันที่ดีให้แกสองแข่งโดยเฉพาะเมนแข่งขมวลและแข่ง สกลนครประเทศไทยว่ารวมวฉพาะแมนสองประเทศซาตคือซาตไทยและซาตลาวยังมีความหักแพงสอยเหลือซึ่งกันและกันโดยผ่านกิจกรรมหลายอย่าง เรื่องหน้าก,กายที่ขลุกทุกท่านเนาะ,อะลองหน่อยลูกหลานทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏสุพรรณบุรีก็ขอบคุณขอบใจในการต้อนรับอย่างนี้เนาะทางโอกาสนามี่ยังให้ทั้งบัวเฮาซอยยินดีพบาะมีผู้รักผู้ใหญ่มาดังงานดัดไปเฮียนอยู่ทั้งฝนทางที่อกาศผู้บริการย์ตรงเนี้ต่างๆอยากไปเฮียนต่อแหะครับบริญญาโทปริญญาเอกก็ยินดีต้อนรับเด้่อ่า อยากบอกว่าพี่น้องทั้งชาวบาวลาบไปเฮียนผลท่าเทิมผลผล่มถือว่าคนไทยเฮียนด้อยเออเลี้ยวสลดัดแนการขอให้คุยกันส่งเสริมให้ให้ทุนเขาไปเรียนต่อทั้งอาจารย์กับพี่สองท่างในการที่เก่นงานเพื่อให้เขาจะมีท่อเจะเริ่ก้าวน,าน,กกนานเนาะทังเที่ยวการนานมากไปอาจารย์ยม,ยยายาม,มีวิญญาณไปยามเองทั้งกายทั้ง ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการวันนี้นะครับเราเรียนรัฐประศาสรรเราเห็นถึงภาพนะครับที่ภาครัฐเข้ามาดูแลนะครับเขาจัดการอย่างไรไปดูที่รงที่น้าเคืองสองอะไรเนี่ยนะครับก็เห็นว่ามีภาครัฐที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยท่านก็พวกเราก็ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับงนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้งคงจะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดประโยชน์นะครับซึ่งท่านสีทัพน์ได้มีความหวังนะครับให้พวกเรา และมาร่วมวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นที่ว่าทางกว่าเราจะต่อยกพัฒนานะครับ้าเรงรหลังสำเร็จมบเครื่องเป็นที่เียบห้อยแล้วก็ได้เดินทางเข้าไปสู่อุทยานแห่งชาตินากายนำเทินซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นบอนที่ฮับต้อนและ นำพาคณะได้มาเยี่ยมยามครั้งนี้ได้มีกองประชุมแลกเปลี่ยนบทเรียนโดยเฉพาะเมนเน่นเกี่ยวกับการสร้างยุทธศาสตร์เพื่อการคุ้มครองอุทยานแห่งชาตินาก่ายน้ำเทินขอขอบใจที่รับชมคลิปจนจบและ รอหับชมคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปแนวใด